เลยป่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านครับผม วันนี้พ่อควานมาหาอยู่หากินครับแม่แม่จ๋า นี่ครับผม
นี่นะคะ
อ่าคือน้ำมันแห้งแล้วครับ บางคืนพ่อควานก็จะเอาไปปล่อยนะครับผมเนาะ สงสารน้องน้องปลา <laughs> วันนี้ไม่รู้จะว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยว ตามไปดูพ่อควานก็ไม่เคยทำนะครับก็จะลองดูนะครับแม่แม่จ๋าเนาะ
วันนี้จะมาสุ่มปลาค่ะคุณแม่จ๋า
<laughs> มาสุ่มปลาดู
ตัวไหนที่พอเป็นอาหารเราก็ จะไว้รับประทานนะคะ ตัวไหนที่ว่าตัวเล็กเนาะเราก็จะเอาไปปล่อยเพื่อให้น้องได้ขยายพันธุ์ต่อค่ะ ตามไปดูกันนะคะว่าพ่อควานจะจะได้ไหมนะคะ
มาเข้าหนาว
ก็มาดูนะคะว่าพ่อควานจะ ได้หรือเปล่านะคะ จะใช้เป็นหรือเปล่านะคะ อุปกรณ์ในการหาปลาแบบนี้นะคะ
ปลาเค็งเอาอยู่เนาะมาหมอเนาะ
ปลาหมอตัวเล็กๆก็เอาไว้ไปปล่อยค่ะ
โอ้หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ปลาช่อนใหญ่เลย
ก็ในนี้ก็จะมีทั้งกุ้งทั้งปลากระดีปลาหมอนะคะ วันนี้พ่อควานแม่ควานก็แอบหนีน้องมานะคะคุณแม่จ๋าแอบหนีน้องแสงจันทร์มาเที่ยวนะคะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้นะ
พ่อควานบอกว่าถูกแล้วนะคะ รอดูว่า ใช่หรือเปล่าพ่อควาน
หอย ใช่ปลาหรือหอยไหมฟาน
<laughs> สุ่มถูกพ่อควานบอกว่าถูกแล้วถูกแล้วที่ไหนได้
ถุงหอย
เป็นหอยค่ะคุณแม่จ๋า
โอ้ โอ้หัวเยอะว่ะ โอ้ปลาอยู่ปลากระดีเอาไหม เอาเนาะ
แล้วก็เดีย
ได้แล้ว ได้แน่ๆทีนี้
พ่อควานว่าได้แล้วได้แน่ๆตัวนี้
อืมดูใช่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร
ปลาช่อนน้อย
ปลาช่อนน้อยค่ะ
อืม โอ้ช่อนหรือปลาดุกวะ ปลาดุกบ้อง ถือแล้ว หายหาย
ให้เจอนะพ่อควาน
หายแล้วหลุดหรือเปล่า เอ้าออกหรือเปล่ายังยังยัง ปลาดุกปลาดุก
พ่อควานบอกว่าเป็นปลาดุกนะคะ
เออสุ่มก็หักแล้ว
เป็นสุ่มเก่าของคุณยายเนาะท่านไว้ หากินนะคะก็นานหลายปีแล้วเนาะ พ่อควานก็ไปยืมมาจากคุณยายนะคะหาปลา ไหนละพ่อควานพ่อควานบอกว่าถูกแล้ว
มันหาไม่เจอเนาะ
หาปลาไม่เจอค่ะคุณแม่จ๋า
โอ้สุ่มเล็กๆแต่ทำไมหายากสิ เดี๋ยว
มันจับได้แค่มือเดียวเนาะ นี่ก็
รุดหรือเปล่าไหมเมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะ เอ้าโอ้ โอ้ทำไมจับยากเสีย
น้ำเยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะหรอกแต่มันจับยาก
แต่จับยากนะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้เนาะ
ใช่
พ่อควานไม่เคยใช้อุปกรณ์ในการหาปลาแบบนี้ค่ะคุณแม่จ๋า แล้วมือข้างหนึ่งคนเนาะ มือเข้าได้แค่ข้างเดียวทีนี้ก็คนตามหาปลาไม่ทัน ก็เลยจับไม่ได้
มาแล้ว โอ้ทำไมหายากสิ แคบแคบเอง
ตามหมุนตามมือ
อืมใช่ปลาดุก ปลาดุกเถอะ จับยากปลาดุกกับต้น ปลาดุกแหละ ปลาดุกแหละ จับยากว่ะ ได้เลยเนี่ย
พ่อควานได้แล้วค่ะ
ตัวแรกครับผม
ตัวแรกนะคะ เป็นปลาดุกนะคะ
เออสุดยอดครับผม มันมาเด้อพี่น้อง
ได้แล้วตัวแรกนะคะ เป็นปลาดุก
มันมาเด้อพี่น้อง
นึกว่าจะจะนึกว่าจะใช้ไม่เป็นซะแล้วพ่อควาน
ไปไหนเสีย โอ้มันหักหมดแล้วนี่แม่ ทำไม่ได้เลย ตัวใหญ่ มีโอ้ตัวใหญ่
พ่อควานบอกว่าถ้า ที่สุ่มก็ค่อนข้างจะเก่านะคะ
เอามาก
ถ้าตัวตัวใหญ่นี่จะเอาปลาอยู่ไหมพ่อควาน
โอ้ถูกแล้วตัวนึง มันรู้ปลาอะไรนะแม่
พ่อควานบอกถูกอีกแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ปลาอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
จะจับได้ง่ายไหมล่ะพ่อควาน
ปลาช่อนเล็กๆไม่เป็นไร
ปลาช่อนเล็กนะคะ ก็
พี่จิ้ว
ได้อีกแล้วตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัวเล็กๆนะคะ
ไม่เป็นไร สู้กันใหม่ เล็กๆก็เอา
วันนี้ก็แดดค่อนข้างจ้านะคะ แต่ก็มีลมค่ะแม่จ๋าเพราะว่าช่วงนี้ ในแถบแถบภาคของภาคอีสานของเราก็มีเริ่มมีอากาศเย็นขึ้นมาอีกแล้ว
ข้าง
เริ่มมีลมหนาวมาอีกแล้วนะคะ ก็มารอดูนะคะว่าพ่อควานจะ หาได้กี่ตัวเนาะ
โอ้ปลาหมอใหญ่ นี่
พ่อควานบอกว่าได้ปลาหมอ
หมอใหญ่
ได้ปลาหมอได้อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะแต่เป็นปลาหมอ รอบนี้เป็นปลาหมอค่ะ ปลา
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาอะไรพ่อ
ปลาช่อนปลาช่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยู่ไหนวะ ขึ้นตรงไหนเมื่อกี้ดิ
ข้างหน้านี้อีก ข้างหน้าอีก
ไม่รู้
ข้างหน้าอีก
ไหนบ่นี่นะ อืม ไหนนี่ เออใช่ใช่ใช่โดนแล้วโดนแล้ว
พ่อควานบอกว่าตัวโดนอีกแล้วนะคะ ถูกอีกแล้ว
มัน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 แม่แม่เอ้ย หลุด หลุดแล้วแม่ หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
โอ้ยยังยังยัง โอ้โห
ได้ลูกปลาช่อนนะคะ
จับจับครับผม
ได้กี่ตัวแล้วพ่อควาน
จับตัวแล้ว
สามตัวแล้วค่ะ
จับจับครับจับจับ เป็นไงมันมันมัน สุ่มเราพังหมดแล้วนี่
ไปตลาดเมื่อวานก็เห็นขายนะ
นะ ดูเราไม่ใช่อาชีพนี้เนาะ
พูดถึงว่าพูดถึงว่า
วันนี้เราเห็นน้ำมันแห้งครับ
เราเราต้องซื้อไว้นะพ่อควาน
ครับ
เราต้องมีไว้นะ
วันนี้มันแห้งไง ก็อยากดูไง
วันนี้น้ำตรงนี้ก็แห้งนะคะก็เห็นนกนกเนาะลงลงมากินเนาะพ
มั่วๆครับมั่วๆคือ
่อควานก็เลยลองมาดู ว่าจะมีปลาไหมก็มีอยู่ค่ะแม่แม่จ๋า ก็รอให้น้ำแห้งกว่านี้เนาะเราจะได้
โอ้ ทิกเกอร์
โอ้ tiger <laughs> ช็อกเกอร์ก็มี tiger ช็อกเกอร์ค่ะ ทิกเกอร์ก็มี ก็ ระบาดเยอะเลยค่ะแถวแถวหมู่บ้านพ่อควานเนาะเป็นปลาช็อกเกอร์ ที่ระบาดตาม
หาตัวใหญ่ก่อน หาไหมวะนี่
น้ำคลองน้ำอันนี้เยอะเลย
ตัวใหญ่ๆ เหมือนจะโดน แต่ไม่รู้จะโดนไหม โอ้ไม่โดนหรอก หอยน่าจะเป็นหอยปุ๊บ โดนอยู่ อะไรวะ
โดนปลาอะไรพ่อควาน
ปลาสลัด เอาไหมเอาไปปล่อยเนาะ
ปลาฉลาด ไว้ปล่อย
อืมครับ อะไรก็เอาหมดเอาไปปล่อยไว้ เดี๋ยวมันหมาน เดี๋ยวพอก่อน อ่ะคุณพี่ หอยเยอะแล้วมันมันรู้ หอยไม่ได้
พ่อควานบอกว่าได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ
ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์
<laughs> มายังไงพ่อควานได้อะไรปลาอะไรโอ้ถูกแล้วพ่อควานว่านะคะคุณแม่จ๋า
ช็อกเกอร์ โอ้นี่นี่
เสียงอย่างดังเลยบอกแม่ควานว่าถูกแล้วที่ไหนได้ได้ช็อกเกอร์ค่ะ
เสียงอะไร
หมา
หมา
ตามใจได้ได้กลิ่นหนู
หนูเยอะ
รูหนูเยอะ โอ้ควยหนูเยอะเลยนี่
ถูกเยอะอยู่แต่มันปลาเล็ก
ถูกเยอะเหมือนกันนะคะแม่แม่จ๋าแต่ก็มีแต่ปลาเล็ก
อืมปลาเล็กยังยังไม่เอา หาตัวใหญ่ๆก่อน อู้ปวดหลัง
อ้าว น้องหมาของเราก็ได้กลิ่นหนูแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
มีปลานี้ด้วย
อยู่มุมนู้น ปลาปลาขาวนา
ปลาขาว
พ่อควานได้ปลาขาวนาด้วย
ปล่อยก่อนเอาตัวใหญ่ๆก่อน โอ้จุบหลังแล้วแม่เอ้ย ปวดหลัง แม่ดูเลยดิตอนนั้นมันขึ้นนะ
ว่ายังไงจ้าพ่อควานเจออีกหรือยัง
มัวๆไปก่อน แม่แม่เอ้ยมัวๆไปก่อนเด้อ โอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้ใหญ่อยู่นะ มันโดนแต่หอยนี่ แล้วมันไม่รู้ว่าเป็นปลาหรือเป็นหอย อาจิตเลยแล้วนี่ มันหักนะ
พ่อควานเห็นอีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ตัวใหญ่ไหมพ่อควาน เห็น
โอเค
เห็นอีกแล้วใช่ไหมคะ
พอไปวัดไปวาได้อยู่
ตาม
นี่
ก็ตามไปดูเออพอใหญ่พอสมควรค่ะแม่แม่จ๋า
พี่โย ปลาดุกด้วยแม่
พ่อควานบอกว่าได้อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะแม่แม่จ๋า
โอ้
พ่อควานบอกว่า
แม่ทัพแน่ๆแหละ แม่ทัพครับอันนี้แม่ทัพเลย
แม่ทัพพ่อควานบอกว่าแม่ทัพ
โอ้ สุดยอดเลยแม่เอ้ย
จับดีๆเดี๋ยวหลุดมือนะ
นี่แหละครับ ที่พ่อควานตามหา
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนนะคะ
นี่แหละครับที่พ่อควานตามหา
เอาเอาเอา จับได้ไหม จับแล้วพ่อควานก็ถือสุ่มขึ้นนะ
นี่แหละครับที่พ่อควานตามหา
งัดขึ้นวะงัดขึ้นเดี๋ยวมันก็หลุดมือ
ค่ะรู้แล้วรู้แล้วครับ ใจเย็นครับผม ที่พ่อควานตามหาครับผม
อ่าพ่อเอาขึ้นมา ก็มาดูนะคะ ว่าพ่อควานบอกว่านี่แหละที่พ่อควานตามหาในตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ
นี่แหละครับ
ดู
นี่แหละครับ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ที่พ่อควานตามหา
เออ นี่นะคะ
แม่แม่ครับผม
ตัวใหญ่มาก
เย้ ดีใจครับผม
เหลือใจมาก
ครับผม เออมีนะครับน้ำเล็กๆแค่นี้ยังมีนะครับผมเนาะ
เพราะว่าน้ำท่วมถึงนะคะ
เออมัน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 
อืมพอควานชักจะติดใจแล้วค่ะแม่แม่จ๋า
เริ่มมันแล้ว
พ่อควานดีใจใหญ่เลย
เอ๊ะ พอแล้วไม่ไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ
ถ้าจะมีแค่ตัวเดียวนี้ละมั้งพ่อควาน
ไม่รู้แหละเนาะใครจะไปรู้เนาะ ในน้ำมีปลาเนาะ จะมีปลาดุกเยอะอยู่
แต่ต้องรอให้น้ำแห้งกว่านี้เยอะก่อนเพราะว่าถ้าจะวิทย์ก็วิทย์ไม่ได้นะพ่อ
อืม อืมอืม
พ่อควานบอกว่าเอออีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว ตัวเล็ก
ไม่ใช่โดนปลาช็อกเกอร์อีกแล้วพ่อควาน
ไม่ใช่หรอกปลาช่อนเล็กโอ้ปลานี่ตะเพียน
ปลาตะเพียน
เอาแม่วิว
โอ้มีปลาตะเพียนด้วยนะคะแม่แม่จ๋าดูนะคะอ้าวไหนนี่ค่ะมีปลาตะเพียน อืม มีปลาเยอะนะคะเนี่ย มีปลาตะเพียนด้วย
ผิดว่ะ โอ้ผิด
อืม
ผิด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  ไปไหนแล้วเมื่อกี้แม่ เห็นไหม แม่ หายวะ ไปไหนวะ ปลาช่อนใหญ่อยู่มือ เดี๋ยวก็ขึ้น นี่นะให้
ดูนะ <laughs> อ้าว
ร้อน
ทั้งร้อนทั้งปวดหลังนะคะ
ร้อนนี่แหละ น้ำตื้น
<laughs> ก้มๆเงยๆเนาะ
น้ำตื้นน้ำตื้น เดี๋ยวให้มันวิ่งก่อน ไล่ให้มันวิ่งแล้วก็คลุกเอา ฮะ อะไรวะ มันเห็นแวบๆเดี๋ยวนะ ลากก็ดีมาแล้ว
น่าจะใช่ปลาหมอไหมพ่อ
ปลาอะไรเอา
ปลาช่อน
ปลาช่อนน้อย แม่อ่ะ อ้าว
ได้อีกตัวแล้วนะคะเป็นปลาช่อนน้อยค่ะแม่แม่จ๋า ปลาช่อนน้อยเนาะ
โอ้ยนี่กับปลา
โดนหวยอีกแล้วใช่ไหมพ่อ
โอ้ ข้าวหอยกับปลานี่มันจะชนเหมือนกันนะ มันจะกึกกึกนะ หอยเยอะ อืม เราก็มั่วๆไปเถอะ ไม่ใช่อาชีพเนาะ แค่อยากลอง โอ้หอยเยอะจริงๆ ไม่น่าทำไมถึง ไม่ใหญ่หรอกแต่พอประมาณ
พ่อควานบอกว่า
ใช้ได้เลย
พ่อควานบอกว่าได้ตัวใหญ่
ไม่ใหญ่หรอกพอประมาณ
อีกพอประมาณ
ใช้ได้เลยครับผม
<laughs> เยอะ
อ้าว
นี่นะคะ นี่นะคะแม่แม่จ๋าโอ้วันนี้เราได้หลายตัวแล้ว ดูอีกนะคะ วันนี้ได้หลายตัวแล้ว ดูนะคะ
ไปกิโลแล้ว
คือแล้ว เรื่องมันยังไอ้จ้าย่องแล้ว
ฮะ
อ่า
ยังไม่ได้เงินเจ๊แล้วย่องไม่ได้
ด่านลึกกันนั่นเองด่านลึก
มาดูนะคะว่าเราจะได้ อะไรปลิงเหรอพ่อ ปลิงตัวเล็ก
เยอะ
ปลิงเล็ก
เริ่ม
เอ้ย ดีนะคะที่แม่ควานไม่ลงด้วยอ่ะแม่ควานยิ่งเป็นคนกลัวปลิงด้วย <laughs> พ่อควานบอกว่ามีปลิงตัวเล็กๆด้วยนะคะ
เยอะเลย
ปลิงเล็กเยอะมากเลย เฮ้ยดีแล้วที่แม่ควานไม่ลงด้วย
หรือเปี้ยเหรอ ฮะ โอ้ดันนี่แต่เกิดอาชีพนี่ เกิดอาชีพนี่เกิดไอ้วุ่น
พ่อควานก็ได้อีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
อ่ะ
เป็นลูกปลาช่อนน้อยนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ลูกปลาช่อนน้อยค่ะ
เรียกอ๋อ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ
กันนะคุยเออ เป็นการส่งกลมน้อยไป หอยนี่ไม่ใช่ปลาช็อกเกอร์ครับ
พ่อควานบอกว่าโดนอีกแล้ว <laughs> ช็อกเกอร์โดนอีกแล้วนะคะแม่แม่จ้าแต่มันเป็นช็อกเกอร์
โดนเลยครับ โอ้ยนึกว่าปลาช่อนใหญ่
เป็นช็อกเกอร์นะคะเยอะมากๆเลย
ช็อกเกอร์ครับผม โอ้ย ตกใจหมดเลย
คือ เดี๋ยวนี้ช็อกเกอร์บุกแหล่งปลาธรรมชาติ แถบ บ้านเราเยอะเลยค่ะแม่แม่จ๋าเนาะ ระบาดไปทั่วเลย นั่นโดดออกไปแล้วพ่อ
โดดแล้วพ่อแม่
ลูกปลาช่อน
ทำยังไงได้เนี่ย โดดกระโดดไปสิ อันไหนอยู่ก็กิน ลิงก็เยอะนะครับนี่ดูลิงได้ไหมแม่จ๋า
ปลิงได้ปลิง
ของเล็กเยอะ พ่อพันธุ์ไม่กลัวหรอก ลิงเยอะ ลิงเยอะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ว่าพ่อพันธุ์ทำเองไว้
พ่อควานทำเองไว้นะคะไม่รู้ว่าจะ
น่ะเห็นไหมเห็นไหม
ได้ใช่เห็นใช่ไหมพ่อควาน
อืม พ่อควานให้มันเอบไง เราก็มาหลอกล่อมัน แค่ที่ที่เรียบๆหลอกล่อมัน เพราะยังไงมันต้องมาหมูบแถวนี้แหละ
พ่อควานเจออีกตัวแล้วนะคะแม่แม่จ๋าเราเอา
<laughs>
หรือผักบุ้งเนาะมากองไว้ให้ปลามาซุปค่ะ พอรื้อผักบุ้งออกแล้วเราก็ครอบเอาได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
ให้มันซุก
แต่ก็ตัวไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่ครับแต่ก็โอเค จับยากจริงๆขนาดแคบๆนะครับนี่ แม่เออ
อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ
เราคำคำดูก่อน ถ้าเห็นเออเห็นแล้วตัวนึงไปแล้วไปไหนแล้ว มาแล้ว นี่เห็นไหม หายแล้วนี่ ไหนวะหาย ตั้งก่อน ตามหัวเอาไหมแม่อ่ะ
ไม่ไปปล่อย
ไปปล่อยไป โอ้โหยหัวจุบ อ้วน เราคลำหาก่อน ถ้าเจอเดี๋ยวค่อยค่อยคลุกงำเอา นะ ไม่ได้ มือเดี๋ยวมาทัน เร็ว มาดูได้ไหม
นู่นขึ้นอยู่ข้างนอกนู่นนู่น
ไหน ตรงไหน
ข้างนอก
นั่นแหละ
ปลาซิวโดดออกแล้วนี่
ปลา ปลาอะไรปลากระดี ปลา สอง
นี่
ก็นี่ครับแม่แม่จ๋า
ก็มาค่ะมาดูผลงานนะคะ
อัปเดตผลงาน <laughs> เอาแม่ถ่ายใกล้ๆเลยแม่ให้แม่แม่ได้ดูหน่อยก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม
ก็มาดูนะคะ
ได้
ฝีมือพ่อควานหานะคะไม่แม่จ๋า
<laughs> นี่ครับผมพออยู่พอกิน
พออยู่พอกิน
เออนี่ครับผม
อันไหนตัวเล็กๆเราก็จะไปปล่อยลงสระเนาะเพื่อไว้ให้เขาขยายพันธุ์
ใช่ครับผม ใช่ให้เขาขยายพันธุ์ครับผม
อันไหนที่ใหญ่พอที่จะเป็นอาหารเราก็จะไว้
ใช่แต่รุ่นนี้พ่อควานไปปล่อยหมดแล้วครับไว้ตัวเดียวพอเป็นอาหาร
ทำ ไว้ตัวเดียว ค่ะพ่อเอาไปปล่อยก่อน
<laughs> ครับผม
มา
โอเคครับ
ตามไปดูนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ
ก็ลาไปก่อนด้วยแม่แม่จ๋าก็วันนี้คลายเครียดนะครับผมตอนเช้าพ่อควานก็พาน้องเดินอยู่ครับแต่วันนี้ วิ่งแป๊บเดียวเพราะว่าเห็นหมาหมาไล่เห่า <laughs> น้องก็เลยไปอัปเดตให้แม่แม่ได้ดูกันนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมวันนี้ก็หากินแบบวิถีชาวบ้านนะครับผม ก็ตรงไหนน้ำจริงๆแล้วพ่อควานก็ไม่ไม่อยากจะทานหรอกครับก็จะไปปล่อยหมดนั่นแหละดูดูแล้วจะไปปล่อยหมดนะครับผมเนาะก็ดูน้ำมันจะแห้งหมดแล้วนะครับผมเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงใช่
สงสารน้องปลานะคะ
ก็เอาเอาที่เราเอาได้นะครับผมเนาะ อันไหนที่เราเอาไปได้จะถือว่าโชคดีไป เนาะอันไหนที่อยู่นี่ก็ให้นกให้กาคือเลี้ยง อ่าเป็นวัฏจักรของธรรมชาติไปเนาะยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ไม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม ผมไป